ไอ้เหี้ยกูบอกให้เอา GoPro ไปไม่มีใครเอาไปเลย
เป็นขึ้นได้ไหม
ไอ้ยันแม่เริ่มเหี้ยแล้ว เริ่มเหี้ยแล้วไอ้สัตว์ กูเหมือนโน้ตเอป่ะเหมือนโน้ตอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่โคตรเก่งเลยว่ะ
<laughs>
ก็เลยลงไป กลับไปเอากล้องที่บ้านแล้วก็ออกไปที่ร้าน
เอาดับเลยดับเลย
โน้ตเออ่ะ
เอาถือหน่อย กูเป็นโน้ตเอไม่ไหวแล้ว เหี้ยแขนกูจะหัก
ลงไลฟ์เลย
เฮ้ยเฮ้ยยันแม่ยืนลงเฉยอะ
เฮียไอ้เพชรละพาลงไลฟ์ยากนะเลยจ้ะ
เออแม่งบวกไง
เฮ้ย
อ่า
เหลี่ยมเดิมมะเนี่ย
ใช่
เหลี่ยมข้อหมูอ่ะ
เอามันดับไปแล้วอะ
มึงไม่กดถ่ายเปล่าล่ะ
ถ่ายอยู่อ๋อ
เหลี่ยมข้อหมูอ่ะ ร้อนอยู่ไม่ได้
ไม่เป็นอีกใช้ GoPro ไม่เป็น
ใช้แช่น้ำครับ
ไม่
โฟคิงโฟเว
ปากแตกครับ ไม่โดนต่อยนะอากาศเย็น
กาเจ
ไปดิไปดิไปดิ
โดดลงน้ำเหรอ
ครับ
เดี๋ยวลงไปดูก่อนลงไปดูก่อนดีกว่า
Hi, I'm Johnny No Will. This is Jack Ham.
ไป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 
หลบรถหลังก่อน
เอา ขี่กันไปเลยน่ะ อ้าว
เฮียเป็น survey
อ๋อไป survey เหรอ
เช็คไลน์เช็คไลน์จอดรอ
ไปเลยไปเลย
ปิดฝาแน่นยัง มันไม่มีฝา มันหกแล้วเว้ย
พังหมดอะเละเทะหมดอะ
กูเป็นฝาเกลียวมันเลยวางได้
จะถ่ายไม่แบบ
มันไม่มีฝาเกลียวไม่มีฝาเกลียว
ไม่มืออาชีพอะเราอะ
ไปทางนี้ไล่
รถเด็กถิ่น เจ็ดเค โคตรเท่สัตว์สวัสดีครับน้องๆนี่เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเทพจันทร์ นี่เรากำลังจะไปที่ไหนนะ
ครับ ไหนวะ ไปกำลังไปท้ายเขื่อนครับผมท้ายเขื่อนท้ายเขื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวผมถือเองดีกว่าเดี๋ยวผมถือเองดีกว่า
ไอ้เหี้ยขึ้นไม่ไหว
เดี๋ยวผมถือเองดีกว่า ก็คือทางเดี๋ยวถ่ายทางให้ดูนะ ทางมันเอนดูโรอะ
ทางดีๆมีก็ไม่ไปกันนะ ไอ้นัดถอยหลังนี่วะ
บอกมันลื่นบอกมันลื่น
ไอ้เหี้ยบอกปาดเฉย
บอกแม่งลื่น
เขาถมเป็นลานเลยเว้ย
อ๋อเขาให้กางเต็นท์เหรอ
กางได้
น่าถมเลยนะ
ไม่เดิมมันเป็นแค่ทรายอ่ะ
อ๋อ แม่เดินสูงเดินสูงด้วย
เห็นไหมเอ้ย
เอ้ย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 
ปาดหน้าเฉย
เอ้ยเอ้ย ทางเดินศึกษาทำเอ้ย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 นะนะนะ
ได้อยู่เอาอยู่
เอ้ยแม่เกือบแล้ว เกือบแล้วเกือบหลอดแล้ว
ได้ว่ายางคาเมลเนี่ย ยางคาเมลอ่ะโหยเหี้ยน้ำหกหมดเลย
เออดิหลอดหายเลยอะ
จบแล้วเล่า แข็งไม่เข้ากูเข้าทางทรายมาเมื่อกี้ โดนวัดเชมโดดลงอะโดนดิ
เฮ้ยลงกูลงเฮ้ยกูลงก่อน
เมื่อกี้เกือบไหลลงอยู่เหมือนกันเลยอะ จังหวะลงแล้วบุกเกือบบวกกับเทิร์นมาขึ้น
เนี่ยยางโดเรมอน เออเนี่ยแหละ ตัวที่เคย
ทวินคาว16แคม อ้าวบอเจ้เอา
ไม่ดู สวัสดีครับวันนี้นะครับ เราอยู่กันที่น้ำตกครับจะปึ๊บเป็นไงตัดมุมกล้องตัดมุมกล้อง
แบบ content creator หน่อย
กาแฟเหรอ อ๋อดูนะ
มีเมริเดียนนิดหน่อย
อันนี้อะไรนะ
ครับนี่ที่จอดมอไซค์
ถ้าจอดที่อื่นอ่ะ
นี่จอดตรงนี้เลย
ฮะ
หน้าป้ายเลยครับ
ไม่ได้นะ
ไม่ได้
จอดที่อื่นไม่ได้นะ
มาครับมา
นี่คือพวกจอดผิดนะ อันนี้คือที่จอดที่ถูกต้องคือต้องจอดตรงนี้
บรรยากาศเงียบมากครับ
นะครับนะ
หน้ามีแอบใส่กันนิดหน่อย
<laughs>
เอาเตรียมอุปกรณ์ก่อน
อะไรอ่ะ จิงกระบองเหรอ จิงกระบองเหรอ
ไม่ต้องสืบเรื่องสัญญา
น้องไม่เอาเสือที่บ้านมาดิ
ใช้พี่คุณพี่ใช้เครือข่ายอะไรครับ
ใช้ที่แท็กครับ
เป็นไงบ้างครับสัญญาณที่นี่
เดี๋ยวว่าผมลงกับทูแล้ว ต้องรอแป๊บหนึ่งครับ
<laughs> นี่เราไม่มีสปอนนะถ้าเราได้สปอนเราจะดีกว่านี้ เราจะแบบโชว์โลโก้ไง
สปอนบ็อกนะ
สปอนบอก
เฮ้ยจริงกระบอง
จริงกระบองเลย เกลือเพียวพังอ่ะ
ไม่อย่างเย็น เขาปิดแล้วไม่ให้ขึ้นแล้วไง เดินได้อย่างเดียวเดินอย่างเดียว มึงก็ดูเหลี่ยมที่ต้องขึ้นหรืออ่ะ ใส่เข้าไปก็แบบว่าหม้อน้ำแตกอ่ะ
ฝากวางหน่อยครับ
เนี่ยฝั่งที่เยี่ยตีมาติดหล่น
เบา ใช่ไหมที่เอา
ใช่ใช่ใช่
เอาคอนเทนต์หน่อยป่ะ
เฮ้ยไปตั้ง เฮ้ยมันกันน้ำเนี่ยโกโก้อะ
ของผมยาง
อุ้ยอุ้ยเฮีย เออ น้ำเย็นจัดเฮีย
เฮ้ย เมียวซิ่งอยู่อ่ะ อยู่ช่อง
เฮ้ยฝากเอาโทรศัพท์ใส่กระเป๋าไว้ดิ
แล้วผมอยากแค่
ไอ้เปาไอ้เปาฝากเอาโทรศัพท์ใส่กระเป๋าเลย
เอามอไซค์ รถเล่น นะ
พี่เฮียน้ำโคตรเย็นเลยว่ะ
อยากเล่นว่ะนัดตรงนู้นเปล่า
ไปดิไปดิไปดิ
ยังไงพี่เอาออกแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปเราเอากระเป๋าไปเก็บป่ะ
ไม่เอามาด้วยดิ
ไม่เอาเก็บดิแล้วทิ้งตัวเฝ้าไว้อะ
ลึกลึกลึก
เดี๋ยว
ทางนี้
หลอกดิ
ออกตรงลึกแล้ว
อย่าหลอกดิ
อย่าหลอกคนดูเหรออย่าหลอกห้ามหลอกคนดูนะ น้ำใสมากเลย
นี่เราอยู่ที่ไทยประจัน
ใช่ประจัน
ก็อยู่อำเภออะไรไม่รู้จำไม่ได้
อันนี้เขาเรียกว่า น้ำตกห้วยหนึ่ง
ห้วยหนึ่งครับ
เอ้าน้าตองเฝ้าเหรอ น้าตองจิงกระเบลเหรอ
เฮ้ยบอมมาดูดิผีเสื้อ บอมมาดูผีเสื้อดิ
บอมมาดิมาดูผีเสื้อดิ คนเหี้ยกลัวผีเสื้อ
แม่ง acting เหรอ
เออแกล้งเหรอวะมานี่หน่อยนี่หน่อยมานี่หน่อย เฮ้ย สายดูดสายดูด
การละหน่อย
สายดูด free running เหรอ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย แอดก็ไม่ขอนี่สัตว์ แอดด้วยไปถ่ายพวกกูดิเฮีย
โคตรเหี้ยเหี้ยจริง โอ้ยสายเหี้ยแม่ง เอ้ยเอาโกโปรลงน้ำเหรอ
เฮ้ยถ่ายรูปดินะ กาลาถึงไฟ
โฟคิงโฟคิงโฟคิงเลย เฮียเป็นเอาโกโปรถ่ายใกล้ใต้น้ำมา
เฮ้ย
เย็นแม่งสุด ทำคอนเทนต์ ทำคอนเทนต์เย็นแม่
เฮียมันลองของดียังวะ
ไอ้เหี้ยลองของดีว่ะ อ๋อมันมีเคสมันมีเคส มันใส่เคสกันน้ำโอ้ยเราก็นึกว่าเอาลงสดเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอา
เอาทำไมอย่างนั้นอ่ะ ทำไมอย่างนั้นอ่ะ
อันนี้ไงดิเจตจำนงแห่งลิงไงดิ เจตจำนงแห่งลิงไงดิ เฮ้ยเฮ้ย เจตจำนงแห่งลิง อิทธิฤทธิ์ใหญ่อ่ะ ไอ้ตองไม่เอาของมาเหรอ
มาไงอ่ะเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ฮะ เออ
เดินไกลดิอาจารย์
เดินเหนื่อยเลยอ่ะ
หนูโดดทีเดียวไม่ถึงอ่ะ หนูเตียงกาไม่ถึงอ่ะ
เดินไกลเลยอ่ะ
โอ้อาจารย์เดินไกลดิ
เดินไกลเลยดิ
ไม่เอากระบองมา
หนูเหน็บเก็บไว้ที่บ้านนะดิบอก
ไปที่บ้านอ่ะ
ไอ้เปา โทรศัพท์กูใส่กระเป๋าใช่ปะ ใส่แล้ว อะไรนะ กดเหรอ
กดทีนึงเหรอ อ๋อไอ้เหี้ย สัตว์ต้องหลายมือแก เออมึง มึงเอาโทรศัพท์มา เอานี่เอานี่มา
ตอนนี้วางทิ้งแล้วนั้นเลย ใส่กระเป๋าแล้ว เอาเหี้ยอะไรใส่กระเป๋าเนี่ย
เอากุญแจรถ
ไม่ตอนที่กูบอก ยังอยู่โทรศัพท์ยังอยู่ดี ว่าหายแน่ คือถ้าไม่รู้ก็คือหายไปแล้วอ่ะ จานเดินเช็คไลน์ไปทางนู้นนี่ลึกกว่าวะ
ต้องตัวนี้แล้ว
แบบลงกระโปรงไปก่อนอ่ะ ไอ้เหี้ยโยนไปดูอ่ะมันลึกก็ ทำแมว แย่แล้วเนี่ยแย่ตรงจะข้ามไปเนี่ย จานเช็คไลน์น้ำอ่ะ ยืดสุดขาลงไม่ถึง
ลองดูลองดู
แต่ว่าขาไม่ถึง ไม่มองเห็นพื้นเนี่ยขาลง
กางเกงก็ต้องเสียแล้วแหละ
เฮ้ยเปามาเลยเพื่อนมาเลย มาเลยได้แล้ว ไปฮะ เฮ้ยเปาทำเหี้ยอะไรน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เห็นโดย
ออกตรงไหนเนี่ย
แม่หินขาวอ่ะใช่ป่ะ
ไอ้เบนอ๋อ
เออยืนถ่ายอยู่
ไอ้เหี้ยแม่งน่ากลัวสัส
เฮ้ยนี่ของจริง นี่
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยทำได้ไงวะ
ลงลิงเย็นแม่กับข้ามด้วยว่ะ เป็นแหวนเหรอ
เอาถือต่อกูหน่อย ถือต่อกูหน่อย
ถ่ายอยู่ปะเนี่ย เฮ้ยโหยแม่ จริงกระบองแม่
เฮ้ยเหี้ยน่ะ
มาไปพาไปแล้วไอ้เปาไปแล้วไอ้เปา
หนาวอ่ะ
ว่ายกเลิกภารกิจลงทุน
แล้วไอ้เปาเลย แต่เบนไม่เมานะ
เห็นเมาอยู่
มาไม่ถึงมันบอกมาไม่ถึง
มันน่าจะเมา
ที่จะตกด้วยเมาด้วยนะ แน่ที่แก้ตกด้วย ไลน์ก่อนเดี๋ยว navigator จะบอกไลน์ นี่นะเดี๋ยวผมบอกไลน์
ทางคุณอ้วนเนี่ยทางคุณอ้วนอ่ะ
นี่นะมาทางนี้นี่ นี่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 แล้วน้าหย่อนขาลงไปก่อนขาข้างนึงก่อน ถอยหลัง
เรียกน้าดิ
ถอยหลังถอยหลังนะถอยหลังลงก่อน เออนั่นแหละ
เนี่ยไม่ยาก
เออ
พูดไปกินเลย
เดี๋ยวแล้วนะก็เดินฝ่า
เอ้ย
นี่มึงดูนะตองกูนี่
อะไรนะ
ตรงนี้เหรอ
เฮ้ย
เดี๋ยวรอยเตามันไปเข้าตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ย เด็ดแม่ไทยนี่กูมาแล้ว
เออขาลงขาลง ขาลง ถึงยากถึงพื้นยังเออ มาไป ไม่ใช่ดึงกูลงไปอ่ะไอ้เหี้ย เออมา แต่ตามมันมาทางนั้นแหละ แก้ได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ลื่นนะนะหินว่านะ มันตกใจมันตกใจ ได้
เดินเทล ว่านะตองเดินเทลแพ้ว่ะ
ล่วงแล้วนะ
เพื่อนลึกอ่ะ
ผมบอกให้
เฮ้ยเจอมันขึ้นยากวะ
เปลี่ยน
แล้วมันลง กลับเนี่ย
กลับทางนี้ไงพี่
ไอ้เหี้ย
มึงหงายหลังเลย
แล้วตองไปไหนอ่ะไม่ถ่ายรูปไว้เหรอ
นี่เอามานี่
อ๋อโอเค ลงมาลงมาลงมาเร็ว
มันบอกว่าตรงนั้นน่ะลึกถ้าจะไปเล่นอ่ะ
กระเป๋าอยู่ไหน ไปป้ายนั้นเลย
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ทำคอนเทนต์หน่อย
ยังไงนะ
เอาจุดไปป้ายนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ เฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว ดูภาพดิไอ้เหี้ย จากการ
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมึงอย่าไหลนะไอ้เพชร
ห้องกูเหรอ
ไม่
อ้าว ไอสัตว์น็อกอีก
ยางไม่เป็นไรอ่ะ ยางไม่เป็นไรอ่ะ
ลมน่าจะอ่อนเพราะมันเติมลม